โอ้โห คนเยอะเยอะเลยนะคะเยอะมาก ขี่รถเข้ามาใช่ไหมคะ รถตู้ขี่เข้ามา เพราะว่าแม่ ตลอดทางเลยอะแล้วย่าก็พูดในรถว่าอะไรรู้ไหมคะเนี่ยอยู่เนี่ยย่าพูดว่า อะไรนะบนรถอะ โอ้มาทำอะไรกัน <laughs> มาดูอะไรกันเยอะแยะ <laughs> ย่าพูดอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ โอ้ยดีใจ ขอเสียงคนในหูเพิ่มขึ้นเลยค่ะหนูดีใจมากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ บ่อพลอยจ๋า เสียงดังฟังชัดใช้ได้แต่ขอดังกว่านี้อีกหน่อย บ่อพลอยจ๋า มาดูใครกันคะเนี่ย น่ารักที่สุดนะน่ารักมาก ซื้อบัตรกาชาดกันหรือยัง ซื้อแล้วเหรอคะ เอาตู้เย็นไหมจ๊ะ ไหนคะอันนี้ใช่ไหมหนูอ่ะเนี่ยหนูมีเรื่องจะเล่า ที่บ้านหนูใช่ไหมคะที่เมืองในเมืองมันก็มีงานสะพานใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเทศกาลแบบนี้ประมาณนี้ค่ะแล้วหนูก็ไปซื้อกับย่านะคะแต่ว่าหนูได้น้ำยาล้างจานกับน้ำยาซักผ้าไม่เคยได้ของรางวัลใหญ่เลยค่ะ ด้วยดวงเราไม่ดีค่ะมาม่ามั่งอะไรมั่งนะคะบางทีหนูก็แต่รู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากได้ ไม่อยากได้อันนี้อะไรเงี้ยได้แฟบได้สบู่เงี้ยค่ะอยากเอาไปคืนได้ไหมเอาเงินคืน ย่า เอาตู้เย็นกลับบ้านได้ไหมเนี่ยอะไร รถตู้ใส่ได้เปล่า ไม่มีที่ไว้ป้าแจงนั่งคนเดียวก็เต็มแล้ว อ้วนนะ ไปซื้อบัตรเลยไปซื้อบัตรเพื่อได้กับเขา เราจะได้ขนกลับ เพราะว่าแม่จ๋า ช่วยกาชาดสนับสนุนบัตรหน่อยนะจ๊ะ สนับสนุนบัตรเสร็จแล้วสนับสนุนหนูต่อเลยนะจ๊ะ ดีไหมคะ พวงมาลัยอยากให้ขาด ขอเสียงคนในหูเพิ่มขึ้นอีกค่ะขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะอย่างเป็นทางการหนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนชั้น 68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยนะที่ได้มีโอกาสมาบ่อพลอยนะคะก็เป็นบ้านเราเองเมืองกาญจน์บ้านเรานะคะหนูดีใจนะคะดีใจทุกครั้งเลยที่มีโอกาสนะคะได้มาร้องเพลงบ้านเรา เพราะว่าปิดเทอมช่วงนี้หนูแบบไปหลายจังหวัดมากไปทุกคืนเลยค่ะคืนละ2ที่ทุกคืนเลยแต่รู้ไหมคะหนูบอกครูนิวว่าอะไร2 งานต่อวันน่ะมันน้อยไปสำหรับต้นข้าว ขอสัก10 งานไหวชิว แต่2 งานรอดนี่แหละค่ะ10 งาน จริงๆอ่ะอยากรับมากกว่านี้นะคะหนูแบบเพราะว่ามีแบบพ่อแม่แฟนเพลงเยอะแต่ว่ามันเดินทางไม่ทันจริงๆนะคะต้องรับแบบละแวกใกล้ๆอย่างวันนี้ก็ทัวร์แค่ในการนะคะอย่างพรุ่งนี้ก็อาจจะไปทัวร์แถวๆที่ไหนอ่ะ โอ๊ยรู้ด้วยเหรอคะ รู้ตารางงานก่อนนักร้องแม่คะเนี่ย หนูไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้หนูจะไปไหน ก็ทุกครั้งนะคะทุกครั้งที่ได้มาร้องเพลงที่บ้านเราก็ภาคภูมิใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนเมืองกาญไปจังหวัดไหนค่ะพ่อแม่ หนูก็แบบได้ไปบอกเขาได้ไป โฆษณา ว่าเราเนี่ยคนจังหวัดกาญจนบุรีมาจากจังหวัดกาญไปที่ไหนก็ไปพูดเรื่องใส่เขา เขาฟังออกมั่งไม่ออกมั่งนะคะก็เรื่องของเขาหนูต้องพูดแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นคนกาญไหนคนกาญลองพูดคำว่าอะไรเดียวที่มันแบบเหนื่อย คำว่าอะไรอะคะ พูดอะไรก็ได้ เมืองกาญบ้านฉัน อำเภอบ่อพลอย อ๋อค่ะมีพลอยจริงไหมคะ จริงเหรอหนูไม่เคยรู้เลยตรงไหนอะคะอยากไปดู ที่นี่เหรอคะ ไหนคะ ไม่มี อ๋อที่นี่ฮะอะไรนะคะ ขุดดู ตายละยากเลยงานยุ่งเลย ไปซื้อก็ดีกว่าเอาไหมเนี่ย ร่อนด้วยนะต้องร่อนด้วย ต้องมีท่าร่อนด้วยนะคะเดี๋ยวเพลงเร็วๆให้มันแจงร่อนให้ดู